สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High ค่ะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะ ลูกค้าเป็น Honda ACCORD นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าทางร้านนะคะ แนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยางโตโยไทยรุ่น Proxes CR วัน นะคะ ลูกค้ายางตัวนี้นะคะ มีรับประกันบัตรบวมแตกให้ลูกค้าเคลมเส้นใหม่ฟรี หกสิบ วัน หลังจากนั้นนะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกที่จะเข้ามาที่ร้านเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda ACCORD ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้าน ทางร้านแนะนำเป็นยางโตโยต้ารุ่น Proxes CR วัน นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ